สามเทคนิคปั้นชีวิตให้สำเร็จ หนึ่ง ถ้ามีความคิดลบผ่านเข้ามาในหัวของคุณ คุณอย่าให้มันจบประโยค ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณหวนไปคิดถึงเรื่องราวที่มันทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี คนที่แย่ สถานการณ์ที่แย่ๆ ก่อนที่ คุณจะไปถึงอารมณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่นั้น ให้คุณตัดวงจรนั้นทันทีเพราะมันจะทำให้คุณยิ่งรู้สึกแย่ลงไปอีก และมันยิ่งจะดึงพลังงานคลื่นต่ำๆผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเพิ่มขึ้นอีก ให้คุณคิดถึงเรื่องที่ดีแทน เรื่องที่ทำให้คุณภูมิใจ ดีใจอยู่ตลอดเวลา สอง ไม่ดูถูกตัวเอง ฉันทำไม่ได้ ฉันเป็นไม่ได้ ไม่วิจารณ์ตัวเอง ไม่วิจารณ์คนอื่น และไม่มองโลกในแง่ร้าย เพราะคลื่นพลังงานเหล่านี้มันเป็นคลื่นพลังงานที่ต่ำ ยิ่งคุณคิด ยิ่งคุณทำ คุณก็ยิ่งจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้น สาม ให้คุณใช้กฎแห่งการแทนที่ ทันทีที่คุณรู้สึกไม่ดี ถึงสิ่งไม่ดี ให้คุณคิดถึงสิ่งที่ดีแทน สำนึกขอบคุณ สำนึกกตัญญู รู้สึกรักสิ่งต่างๆเหล่านั้นสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ รักตัวคุณเอง สำนึกขอบคุณตัวเอง สำนึกขอบคุณสิ่งแวดล้อม การที่เราสำนึกขอบคุณ รู้สึกเป็นที่รักนี่แหละค่ะ มันเป็นพลังงานที่สูง เราจะได้คนดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรา และเราจะรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมของเรา คนที่อยู่รอบข้างเรานั้น เจอแต่คนที่ดี และมีไอเดียดีๆ ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเข้ามาอยู่เสมอ การที่เราคิดถึงแต่เรื่องดีๆนี่แหละค่ะ มันจะเป็นคลื่นพลังงานที่สูง คุณก็จะได้รับคลื่นพลังงานนั้นหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา วันนี้ถ้าคุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ ให้คุณคิดแต่เรื่องดีๆทันที แทนที่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกหดหู่หม่นหมองคองเศร้าแทน การที่เราทำแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เรามีพลังกายพลังใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น ให้คุณจำไว้เสมอว่าความคิดของคุณจะไม่อยู่เหนืออารมณ์ของคุณ นั่นก็คือเมื่อคุณมีความรู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียว ความคิดที่มันออกมามันย่อมไม่ดี ให้คุณทำทุกวัน ฝึกทุกวัน การที่เราฝึกบ่อยๆ มันจะทำให้เราคุ้นชินในสิ่งนั้น และกลายเป็นตัวตนของเรา เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุช สวัสดีค่ะ